สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอล VIP กันอีกแล้วนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมสนุกเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกัน และเป็นที่ปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับ ผมขอแนะนำแล้วกันนะครับ บี เค แปด กับ ยูฟ่า แปดแปด Pro นะครับ ที่ตรงคอมเมนต์นะครับ ผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ผมก็นะครับทีเด็ดบอล VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่ด้วยกันนะครับ จะเป็นฟุตบอลลีกอิตาลีซีรีเอ จะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านนาโปลีพบกับทีมเยือนเจนัว คู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มตรงนะครับ เจ้าบ้านนาโปลีนะครับปัจจุบันนะครับจะอยู่โซนหัวตารางนะครับ อยู่อันดับสองของตารางอยู่รองจ่าฝูง ฟอร์ม หก นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มดีมากเลยนะครับ มีชนะสี่แล้วก็มีแพ้สองนาโปลีนะครับยังคงเก่งในเรื่องของการเล่นในบ้านเหมือนเดิมนะครับ ไม่แพ้ใครในบ้านนะครับ มา หก นัดติดต่อกัน รวมไปถึง สี่ นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับ ก็ชนะรวดในบ้านมา สี่ นัดติด ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเจนัวนะครับ ฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทไม่สวยเลยนะครับ ในลีกซีรีเอเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับจะอยู่โซนท้ายๆตาราง อยู่อันดับ สิบเก้า ของตาราง ฟอร์ม หก นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มแย่เลยนะครับ ชนะแค่หนึ่งเสมอสอง แล้วก็แพ้สามสถิติการพบกันในคู่นี้ครับ หก นัดล่าสุดที่พบกันเจ้าบ้านนาโปลีนะครับ เหนือกว่าชนะไปสาม แล้วก็เสมอสาม นาโปลีไม่แพ้เจนัวเลยนะครับ ในการเจอกัน หก นัดล่าสุดที่พบกัน และรวมไปถึงนะครับสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับที่เคยมาเตะกันที่บ้านของนาโปลี นาโปลีนะครับไม่เคยแพ้เจนัวในบ้านของตัวเองเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง สิบห้า นัดเลย นัดนี้นะครับมาเจอกันที่บ้านของนาโปลีนะครับ นาโปลีฤดูกาลนี้นะครับออกสตาร์ทค่อนข้างสวยนะครับในลีกซีรีเอฤดูกาลนี้นะครับออกสตาร์ทในลีกซีรีเอไปแล้วทั้งหมด ห้า นัดมีชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ยิง สิบ เสีย ห้า ยิงเยอะเสียน้อย แบ่งเตะในบ้านทั้งหมด สอง นัดมีชนะทั้ง สอง นัดเลยนะครับ ยิง สี่ เสีย สอง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเจนัวเนี่ยฟอร์มแย่เลยนะครับ ออกสตาร์ทในลีกไปแล้วทั้งหมด ห้า นัดยังไม่ชนะใครเลย ทั้งแบบเหย้าและเยือนเลยนะครับ ทำได้แค่เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สาม ยิง สอง เสีย เจ็ด ยิงน้อยเสียเยอะถ้าเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับ ผลงานในลีกนาโปลีเนี่ยดูดีกว่า และนาโปลีนะครับก็เก่งมากในเรื่องของการเล่นในบ้านทุกถ้วยทุกรายการ ชนะในบ้านมา สี่ นัดติดนัดล่าสุดนะครับ เล่นในบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ในฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นาโปลีนะครับก็สามารถชนะสปอร์ติ้งลิสบอนได้นะครับที่ สองหนึ่ง เกมรุกค่อนข้างเข้าขากันดีนะครับ ฟอร์มค่อนข้างสุดยอด อย่างฮอยลุนเองนะครับก็ยิงได้ถึง สอง ประตูจากการจ่ายสวยๆนะครับของเควินเดบอยนะครับกำลังเข้าขากันเลยนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเจนัวนะครับ นัดล่าสุดที่เตะในลีกนะครับ เจอกับลาซิโอ แพ้ขาดคาบ้านเลยนะครับ ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ ฟอร์มค่อนข้างแย่มากนะครับ สำหรับทีมเยือนเจนัว วันนี้มาพบกันนะครับ จากสถิติการพบกันรวมถึงฟอร์มล่าสุด เจ้าบ้านนาโปลีเหนือกว่ามากนะครับ แถมได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้านด้วยตัวผู้เล่นก็ดีกว่า เจ้าบ้านดูน่าเชียร์มากกว่านะครับ ราคานะครับก็จะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนาโปลีนะครับที่เป็นต่อกว่า ปัจจุบันเจ้าบ้านนาโปลีนะครับจะเป็นต่ออยู่ที่ราคา หนึ่ง ลูกนะครับเป็นน้ำ หนึ่งจุดแปด ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์เจ้าบ้านน่าจะเก็บ สาม แต้มเต็มแน่ๆนะครับในนัดนี้ หนึ่ง เม็ดมีแน่ลุ้นเม็ดสองกินเต็มนะครับจัดไปครับทีเด็ดบอลวันนี้นะครับเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านนาโปลีไปได้เลยที่ราคา หนึ่ง ลูก สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอล VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมสนุกเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันและเป็นที่ปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับผมขอแนะนำแล้วกันนะครับ บี เค แปด กับ ยูฟ่า แปดแปด Pro นะครับที่ตรงคอมเมนต์นะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ